เอ๊ะมานี่ลูก
เรียกเรียกเรียก
อ่ะอ่ะโอ้ นี่ค่ะสามตัว
<laughs>
ค่ะ ไอตัวกลาง ไอนำโชค
ไปทำโชค
ค่ะนำโชค
ไอ้ตัวมีโชค
อันนี้ทองแดง
ทองเหลืองออกซะละ
อันนี้มอมแมม
นี่สวยเนี่ย
อันนี้มอมแมมอ่ะลูกอ่ะ
ถ่ายถ่าย
มันกลัว
ถ่ายถ่าย
ตัวนั้น
อันนี้นะคะ
สวยสวย
นี่ค่ะ สามตัว
ไอ้สวยสวยสวย
น่ารักไหมคะ
สวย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 
ถ่ายกล้วยด้วย
ค่ะสามตัวน่ารักน่ารักค่ะ
สวยสวยสวย
อย่าจะเข้ามา
ใครอยากได้มาเอาเลยนี่น่ารักนี่น่ารัก
สนใจไหมคะ
น่ารัก
น่ารักน่ารัก หมาคอกเดียวกัน
น่ารักน่ารัก
ตาเอตาเอ
น่ารัก
นี่นะคะ มาเพิ่งได้เดือน ได้เดือนกว่าๆกับ 2 เดือนละ
ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารัก
2 เดือน2 เดือนละมั้ง
นี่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 
ตาเอตาเอค่ะ
ตัวนี้น่ารัก
ค่ะช่องหน่อยกัญญานะคะ น่ารักค่ะ โอ้โอ้โอ้กลัวกลัวโอ้ยโอ้ยหมาโอ้ยไม่ให้มันร้อง
อุ้ยเมื่อกี้ป้าหน่อยถ่ายไอ้นี่อ่ะถ่าย
ไม่ให้มันร้องปล่อยเลยปล่อยเลย
นี่ป้าอุ้มอย่างนี้น่ารักกว่าเลย
กล้วย
อย่าอุ้มจ้า เนี่ยค่ะหนูอย่าเข้ากล้องนะเข้าไม่ได้เข้าแต่
เมื่อกี้ไอ้กล้วยมา
เอามาเอาไม้ป้าเขา
เอาไว้ตรงกลางใส่ลงไปตรงกลางใส่ตรงกลางเนี่ย
เมื่อกี้ป้าหน่อย
ไม่คือเด็ก
วางไว้ตรงกลางเนี่ย
ไม่ได้อนุญาตให้เด็กเข้า
เดี๋ยวหล่นป้าตาวางตรงกลางดิวางตรงกลางนี่
อันนี้นะคะ ถ่ายรูปหมา นี่ค่ะสวย กำลังน่ารักค่ะ
เออ
โอ้ยเอโอ้ยเอ
เออ น่ารัก
น่ารักว่านี่ก็อาบน้ำให้หอมเชียวโอ้ตายลูกกูว้าย
อุบาท
นั่นไปแล้ววิ่งแล้ว โอ้โหวิ่งไม่คิดชีวิตเลย มันกลัว มันกลัว
เนาะ
กลัว กระโดด มันกลัวมันกลัวเด็กค่ะ ว่าเด็กเยอะแล้วมันจะกลัว
น่ารัก
เดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวเอาอาหารไปล่อมัน นี่ค่ะ
ทำอะไร
นี่ค่ะ
นักหนา
นี่นะคะ น่ารักน่ารักน่ารัก ตาอี ตาอี อันนี้ก็อิจฉาออกไปเลย อันนี้ก็อิจฉาเนี่ย
ถ่ายกล้วยด้วย
อิจฉา อิจฉา อย่าเพิ่ง ถ้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หน่อยกัญญาค่ะเอาหันหน้ามา เอาหันหน้ามาน่ารัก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  นี่น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารัก น่ารัก
เอ๊ค่ะ อย่าเข้ามา
นั่งรอ นั่งรอ
เนี่ยค่ะ
นั่งรอค่ะรอ
ไอ้กล้องไม่ได้
ทองแดงกับมอมแมม เอ้ย นำโชค ไอตัวนี้นำโชค อันนี้มอมแมมค่ะ ส่วนอีตัวนั้นก็
ไปไหนแล้ว
น้ำตาล วิ่งหนีเดี๋ยวไปนั้นมา นี่นะคะสวยไหม <laughs> สวยไหมคะนำโชคคะ น้องนำโชค นะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ หน่อยกัญญานะคะ สวัสดีค่ะ